หยวนชิงหลิงบทที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เราจะรวยแล้ว หอยู่เหวินห้าตื่นตระหนกมองทั้งหยวนที่บนใบหน้ามิได้มีอารมณ์ ได้ใจราวกับเป็นแค่การค้าแผงลอยขายเม็ดแตง ขายน้ำแร่ข้างถนนอย่างนั้น แต่นี่เป็นการค้าข้าวสารธัญพืชห้าหัวเมืองเชียวนะ เด็กคนหนึ่งแค่ไม่กี่ปีสั้นๆกลับทำได้ขนาดนี้ครอบครองเกือบครึ่งของตลาดนั่นเป็นเรื่องใหญ่โตเพียงใด หยวนมาคุยทางนี้ ว่าแล้วหอยู่เหวินห้าก็ลากเขาเดินเข้าไปในห้องทิ้งข้าวเหนียวอยู่อีกทาง ข้าวเหนียวยักไหล่เปิดประตูออกไปครั้งนี้พี่รองได้เจ็บหนักแน่เขาเห็นประกายเงินทองจากแววตาเสด็จพ่อแล้ว เป็นเช่นนั้นจริงครั้นหอยู่เหวินห้าลากทั้งหยวนเข้าไปแล้ว ก็เริ่มเอ่ยเรื่องพระคลังในวังหลวงที่จริงก็อัดคัดมาก เงินที่ได้จากท้องพระคลังในทุกปีก็น้อยนิดแต่ค่าใช้จ่ายมากปีหนึ่งตกรางวัลหนัก ไปไม่กี่ทีเขายังต้องควักส่วนตัวมาเสริมอีก อีกอย่างเขาเลี้ยงดูพวกเขาจนเติบใหญ่ขนาดนี้แล้ว ก็ถึงเวลาที่นกกาป้อนตอบแทนเลี้ยงพวกเขายามแก่เมื่อทั้งหยวนเห็นเสด็จพ่อที่แสดงละครยอดเยี่ยม จู่ๆในหัวก็นึกถึงคำพูดของท่านชายสี่ขึ้นมา เรื่องที่เจ้าค้าขายปิดเสด็จพ่อเจ้าได้ก็ปิดไว้มีเช่นนั้นเจ้าได้มาเท่าไรก็ต้องแบ่งให้เขากึ่งหนึ่ง เขาเนี่ยนะพิสมัยเงินทองมาตั้งแต่เกิด เขาหัวเราะขึ้นมา เสด็จพ่อทรงวางพระทัยเถอะพะยะค่ะเงินที่ได้มาทุกปีหม่อมฉันจะแบ่งให้พระองค์กึ่งหนึ่ง กตัญญูต่อเสด็จพ่อและเสด็จแม่ หยวนหยวนของข้ากตัญญูจริงๆเสด็จแม่เจ้าต้องดีใจมากแน่ หอยู่เหวินห้ากุมบ่าเขาไว้ตื้นตันมาก ปีหนึ่งเจ้าได้เงินมาเท่าไรหรือ อัญญประกาศคู่ ทั้งหยวนกระซิบข้างใบหูบอกตัวเลข หอยู่เหวินห้าตะลึงตาค้าง เยอะเช่นนั้นเชียวคุมต้นทุนการขนส่งได้ดีก็เลยกำไรงามหน่อยพะยะค่ะ ทั้งหยวนเอ่ย ถึงอย่างนั้นก็เยอะไปหน่อยกระมัง หอยู่เหวินห้ากลับรู้สึกปวดใจหน่อยหนึ่งเพราะเงินที่ได้จากท้องพระคลังมาใช้จ่ายในวังหลวงทั้งปียังไม่มากเท่ากำไรทั้งหยวนหนึ่งปีเลย ขายข้าวได้เงินเยอะขนาดนี้เชียว ไม่เยอนะพะยะค่ะก่อนหน้านี้เงินที่ได้มาหม่อมฉันก็เอาไปทำถนนทำสะพานก่อตั้งโรงเรียนเสียส่วนใหญ่เอาของประชาชนก็ต้องใช้กับประชาชน สิ่งปลูกสร้างใช้เงินตัวเองหมดเลยหรือ หยูเหวินห้าตะลึง ก็ไม่ใช่เงินตัวเองทั้งหมดพะยะค่ะ เพียงแต่ออกนำบริจาคเวลานี้ร้านค้ามั่งมีในเมืองก็ไม่น้อย มีคนนำหน้าก็ย่อมมีคนบริจาคตาม ร่วมแรงร่วมใจก็จะพัฒนาได้ดียิ่งกว่าเดิม ราชสำนักไม่ได้สนับสนุนเงินก่อสร้างให้ห้าหัวเมือง แต่ก็ไม่ได้ภาษีจากพวกเขาให้ที่ทำการปกครองท้องที่จัดการเรื่องการพัฒนากันเอง หอยู่เหวินห้าเอ่ย ในเมื่อเจ้ารู้จักวางแผนเงินทอง เช่นนั้นข้าก็ไม่เอาของเจ้าแล้วไม่ต้องแบ่งครึ่งหนึ่งให้ข้า เงินที่หอยู่เหวินห้าจะแบ่งไปก็มิใช่อยากใช้เงินของเขาเพียงแต่กลัวว่าเขายังเด็กได้เงินมามากจะไม่รู้จักจัดการเงินจะทุ่มไปหมดง่ายๆดังนั้นถึงอยากเอาไปช่วยเขาเก็บส่วนหนึ่ง แต่ในเมื่อเขารู้จักเอาของประชาชนก็ต้องใช้กับประชาชนสร้างถนนสร้างสะพานให้ประชาชนทำเรื่องเป็นประโยชน์ต่อประชาราษฎร์และบ้านเมืองเช่นนั้นเขาก็ไม่จำเป็นต้องเอาไปแล้ว ทั้งหยวนนั่งตรงข้ามพระบิดาเอ่ยเงินที่หม่อมฉันได้มาให้เสด็จพ่อเสด็จแม่ใช้นี่ถึงเป็นความหมายสูงสุดที่หม่อมฉันหาเงินพยะค่ะก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้ให้เพราะในเมืองยังมีเรื่องต้องใช้เงินอีกมากแต่ตอนนี้เรียบร้อยแล้วภาษีที่เก็บก็เพียงพอกับค่าใช้จ่ายทั้งปีเช่นนั้นเงินที่หม่อมฉันได้มาก็เอาเข้ากระเป๋าตัวเองได้แล้วและใช้กตัญญูเสด็จพ่อเสด็จแม่ได้เช่นกัน หอยู่เหวินห้าหัวเราะอยากน้ำตาไหลนิดๆหลายปีนี้เขารู้สึกถึงเรื่องหนึ่งตลอดนั่นคือลูกกำลังเติบโตจากเรื่องราวมากมายที่พวกเขาทำต่างทำให้เขารู้สึกถึงจุดนี้ แต่ที่ทั้งหยวนเอาเงินกตัญญูต่อเขาและเจ้าหยวนก็ยังทำให้ความตื้นตันของเขาเต็มไปทั่วทรวงอกอย่างรวดเร็วเขารู้ทันทีรอถึงตอนที่ลูกๆเติบโตยืนด้วยลำแข้งและช่วยเหลือแบ่งเบาเขาได้แล้วเมื่อนั้นเขาก็จะกลายเป็นผู้ที่ถูกพวกเขาปกป้องแทน และเช่นนี้ก็มีความสุขมากสนทนากับลูกด้วยความรู้สึกเช่นนี้อยู่นานครั้นออกไปก็กอดเจ้าหยวนแล้วหลั่งน้ำตาสะอื้นเอ่ยเราจะรวยแล้ว รวยไม่เพียงเพราะเงินทองยิ่งไปกว่านั้นคือชีวิตบทที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ศึกษาโฉมหน้าท่านชายสี่อีกครั้ง หยวนชิงหลางได้ฟังแล้วก็ปลื้มใจมากแต่จากนั้นก็หัวเราะเอ่ยข้าคิดว่าหากท่านชายสี่รู้ต้องดีใจมากแน่ กลับไปก็บอกเขาทันทีให้เขาอิจฉาสักหน่อยลูกชายเราเยี่ยมยอดเพียงไรเจ้าห้าดีใจเอ่ย แต่อึดใจหนึ่งแล้วก็เซ็งอีกอัจฉริยะเช่นนี้ควรให้อยู่ข้างกายประคองช่วยเหลืองานราชสำนักจึงจะถูกไม่ค่อยอยากให้อนาคตเขาติดตามท่านชายสี่ค้าขายเลย หยวนหยวนชอบนี่เขาชอบค้าขายตั้งแต่เล็กหยวนชิงหลิงเอ่ย ก็จริงเจ้าห้านึกถึงทั้งหยวนตอนเด็กๆกล้าทำการบ้านแทนเด็กคนอื่นเพื่อหาเงินเขาชอบค้าขายขนาดไหนกันพรสวรรค์ของเขา มีมาแต่เล็กทว่าหยวนชิงหลิงกลับฉงนใจนิดหน่อยเดินไปพร้อมเอ่ยกับเขาเจ้าว่า จุดจุดจุดทำไมท่านชายสี่จึงไม่เก็บกิจการของตัวเองให้ลูกตัวเองล่ะ จำต้องให้หยวนหยวนของเราเป็นผู้สืบทอดด้วยกิจการใหญ่โตขนาดนั้นปีปีหนึ่งจะได้กำไรเท่าไหนกัน ถึงเขาจะแบ่งให้หยวนหยวนหนึ่งส่วนก็เป็นเงินจำนวนไม่น้อยนะหอยู่เหวินห้าจูงมือนางเผยเสียงเบาพูดถึงเรื่องการค้าในเปยอถังเราท่านชายสี่จัดว่าเป็นอันดับหนึ่งแต่ไอ้เรื่องพรสวรรค์เนี่ยมิใช่ใครก็มีได้กิจการใหญ่โตเพียงนั้นก็มิใช่ใครก็สืบทอดได้หากมิใช่อัจฉริยะอย่างหยวนหยวนของเราเกรงว่าคงสืบทอดไม่ไหว หยวนชิงหลิงพยักหน้า ที่เจ้าว่ามาก็มีเหตุผล อีกอย่างด้วยความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูก ที่จริงก็เหมือนกันหมดเดิมเขาก็มีลูกยามแก่จะประคับประคองลูกได้ตลอดหรือ ก็ไม่ได้นะสิและหากไม่ได้เช่นนั้นทรัพย์สมบัติที่เหลือที่ราวกับภูเขาเลากาต้องมีคนเท่าไรจับจ้อง รุ่นแรกรักษาได้รุ่นที่สองรุ่นที่สามเล่ามิสู้ส่งมอบไปแล้วเหลือเงินทองเพียงพอกับพวกเขาให้พวกเขาอยู่สุขสบายทั้งชาติจะดีกว่า หยวนชิงหลิงหัวเราะตีเขา เจ้ากล้าว่าอาจารย์ข้ามีลูกยามแก่ หรือ เขารู้ได้เอาเรื่องกับเจ้าแน่ ปีศาจอย่างเขานั่นไม่ว่าจะยามแก่หรือยามหนุ่มก็เหมือนกัน หลายปีนี้เจ้าเคยเห็นเขาแก่หรือ อัญญประกาศคู่ จะบอกว่าไม่เคยแก่ก็ไม่ได้เพียงแต่แก่ช้าหน่อยเท่านั้น หยวนชิงหลิงเอ่ย ท่านชายสี่เป็นดอกไม้พิสดารดอกหนึ่งของเปยอถัง ไม่เคยเห็นเขาบำรุงประทินโฉมแต่เขาก็ไม่ดูแก่ คนอายุสี่ห้าสิบดูอย่างกับคนอายุสามสิบแถมหลายปีนี้ยังพบว่าเขามีเสน่ห์มากขึ้นเรื่อยๆสุขุมนุ่มนวลแบบหลังเผชิญเรื่องมากมายแล้วก็ค่อยๆขัดเกลาเผยขึ้นมาทีละน้อยเจ้าหยวน เจ้าว่าเขาดึงหน้าหรือว่าเป็นสาเหตุอื่น หอยู่เหวินห้าถามอย่างนึกสนุกหยวนชิงหลิงเอ่ย ก็ต้องไม่ใช่การดึงหน้าแน่ที่นี่ก็ไม่มีองค์กรแพทย์ความงามที่ดึงหน้าได้ เช่นนั้นหรือว่าจะเหมือนพวกเรา ในร่างกายมีหนอนน้ำแข็ง หอยู่เหวินห้าพอใจกับรูปโฉมของตัวเองในเวลานี้มาก ครั้นถึงช่วงอายุหนึ่งก็มักหวังให้ตัวเองแรกแย้มอยู่เสมอ แม้จะไม่ใช่คนรักสวยรักงามก็เป็นเช่นนี้ แน่นอนเขาให้ความสำคัญกับร่างกายไม่แก่ จิตใจไม่แก่มากกว่าโฉมหน้าเป็นที่สอง หยวนชิงหลิงคิดว่ากลับไปแล้วต้องไปศึกษาโฉมหน้าของท่านชายสี่สักหน่อยจริงๆ นางคิดว่าท่านชายสี่มิใช่ว่าไม่แก่ แต่แก่ช้าอีกอย่างยังเหมือนจะแซงแก่อยู่ด้วยบางครั้งเห็นผิวพรรณเขาดีมากแต่บางครั้งก็แย่มากราวกับโปะฝุ่นโคลนบนหน้าชั้นหนึ่ง หลายปีนี้เขาจะสวมชุดสีเข้มหน่อย เหมาะกับวัยของเขาแต่กลับ ไม่เหมาะกับโฉมหน้าเขา อย่างไรท่านชายสี่ก็คิดไม่ถึงว่าสามีภรรยาที่อยู่ไกลโพ้นจะถูก เรื่องโฉมหน้าเขาได้ แต่เขากำลังอุ้มเอ้อฮาอยู่แล้วก็ฮัดซิ่วไปสองสามที่ราว กับบอกว่ามีคนมุ่งประเด็นมาที่เขาอย่างนั้น ราชบุตรเขยวันนี้เฒ่าแก่ไปเสี่ยงใจให้ปะการังข้ามาพวงหนึ่ง ท่านมาช่วยข้าดูหน่อยจะใส่กับอะไรดี ในมือเจ้าหญิงห้อยพวงลูกปัดอยู่กำลังมองเขาอย่างครุ่นคิด ปะการังแดงเหมาะกับสู้จิ้น ท่านชายสี่ลุกขึ้นแล้วหันกลับไป มองเจ้าหญิงเดินไปหาด้วยหน้าตาอ่อนโยน ทำไมจมูกแดงละ เจ้าหญิงมองเขาแล้วเอ่ยถาม มีคนกำลังนินทาข้าอยู่ ท่านชายสี่พูดอย่างสบายสบาย ผู้ใด ท่านชายสี่จูงมือนางเข้าไป ไม่รู้สิศัตรูเยอะเกินบทที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า เขาต่างหากที่เป็นสุนัขตามก้น ขบวนคาราวานเริ่มเดินทางกลับ ต้องกลับไปที่เมืองเจียงเปยอก่อน พาอ๋องเว่ยที่ได้รับบาดเจ็บกับจิ้งเหอที่อยู่เป็นเพื่อนอ๋องเว่ยไปด้วย หอยู่เหวินห้าคาดเดาในระหว่างทาง ไม่รู้ว่าพวกเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้ว ชาตินี้เจ้าสามยังจะมีดวงดอกท้อไหม ครั้นถึงเมืองเจียงเปยอเนื่องจากสวีอีกลับมาบอกข่าวการเดินทาง ก่อนพวกเขาจึงเก็บสัมภาระเรียบร้อยแล้ว อ๋องเว่ยแทบอยากกลับเสียประเดี๋ยวนี้ อาการบาดเจ็บเขาดีขึ้นมากแล้วเพียงแต่ยังเดินเหินไม่ค่อย สะดวก หอยู่เหวินห้าเห็นเขาอย่างนั้นก็ปวดใจนัก เจ้าสามต้องไปเวียน ประตูผีเพราะเขา ดังนั้นเจ้าห้าจึงไม่ยอมให้คนอื่นช่วย ยกของขึ้นรถม้าให้เขาด้วยตนเอง หลายปีนี้ปักหลักอยู่ที่เมืองเจียงเปยอ แม้ไม่มีของดีอะไรแต่หากพบอะไรที่คิดว่าจิ้งเหอชอบเขาก็จะซื้อไว้เพียงแต่หลายปีนี้ไม่กล้าส่งไปเท่านั้น ตอนนี้พอดีเลยขนไปให้หมดแค่ต้องใช้รถม้าขนส่งเท่านั้น ถึงอย่างไรก็ไปสถานที่สุดท้ายแล้ว ดังนั้นหอยู่เหวินเท้าจึงค่อยๆเดินทางกับพวกเขาก็ได้ไม่ต้องรีบร้อนควบม้ากลับ ขณะพักระหว่างทางหยวนชิงหลิงแบ่งความสนใจสังเกตอ๋องเว่ยกับจิ้งเหอ ระหว่างพวกเขาไม่มีประกายไฟอะไร เหมือนกับญาติสองคนที่สายใยไม่ขาดจากกันเท่านั้น ห่วงใยกันสักหน่อยแต่ไม่ค่อยได้สบตากัน เจ้าห้าก็สังเกตเช่นกันเขาเอ่ยกับหยวนชิงหลิง ยังหวานแหววไม่เท่าหนึ่งส่วนของเราเลย จะเปรียบเช่นนี้ก็ไม่ได้อย่างเราเนี่ยหลักๆเป็นเพราะมีคนหนึ่งหน้าด้าน หยวนชิงหลิงหยอกล้อ ข้ารู้แล้ว หอยู่เหวินห้ามองนางแอวบหนึ่ง หากไม่ใช่เพราะเจ้าหน้าด้านจะตามข้าให้ได้ยอมเป็นสุนัขตามก้นเราก็คงไม่ได้หวานแหววกันเยี่ยงนี้ที่รักษาความรักผัวเมียได้ดีเช่นนี้ ต้องขอบคุณสุนัขตามก้นตัวนี้จริงๆเจ้าว่าจริงไหม อัญประกาศคู่ หยวนชิงหลิงหัวเราะเอ่ย จริง เจ้าพูดถูก หอยู่เหวินห้าพยักหน้าอย่างจริงจัง กอดนางอย่างเทพชั่วร้ายมหาโหด คนที่เป็นสุนัขตามก้นคนนั้นน่าจะดีใจมีความสุขมากใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ หยวนชิงหลิงหัวเราะชอบใจ ครั้นสวีอีมองมาก็คือไปเสียงหนึ่ง จากนั้นก็หันกลับไปอีกหน้าไม่อายกลางวันแสกๆมาโอบโอบกอดกอดหน้าดูที่ไหนกัน อายุตั้งหลายสิบแล้วไม่รู้จักวางเนื้อวางตัวยังมาทำหวานอะไรกันอีก สวีอีรู้สึกว่าฮ่องเต้กับฮองเฮาจะหวานแหววเกินไปหน่อยแล้ว ไม่สนใจความรู้สึกคนอื่นสักนิดเขายังไม่โอบกอดอาซี่ต่อหน้าทานกำนัลเลย เขามองอานางกำลังนั่งใต้ต้นไม้พัดมืออยู่ พวงแก้มแดงก่ำแม้ผิวพรรณจะไม่ขาวยิ่งกว่าหิมะเหมือนเมื่อก่อน แต่กลับมีอรรถรส อีกแบบ เขาแอบย่องเข้าไปนั่งอยู่ข้างๆนางแล้วยื่นมือกอดนางสักหน่อยเมื่อนั้นอาซี่ก็ผลักเขา รู้ยังอายเสียบ้างคนเยอะแยะขนาดนี้ ฝ่าบาทกับฮองเฮาก็เช่นนี้ สวีอีไม่พอใจเอ่ย เราไม่เลียนแบบพวกเขาไม่ได้หรืออาชะโงกมองหอยู่เหวินห้ากับหยวนชิงหลิงแอวบหนึ่ง เห็นเขายืนอยู่ด้วยกันมือของฝ่าบาทแตะอยู่ที่บ่าของพี่หยวนกระซิบกระซาบหน้าตาล้วนเป็นความชื่นมื่น นางจึงซบศีรษะอยู่ที่บ่าของสวีอี ก็จริงออกมาทั้งทีก็ควรผ่อนคลายเสียบ้าง เมื่ออ๋องเว่ยกินอาหารแห้งเสร็จ เงยหน้าขึ้นมาก็ห้ากอดหยวนชิงหลิงเจ้าสวีอีก็กอดภรรยาตัวเองเขาถุยไปทีหนึ่งแล้วมองจิ้งเหอที่อยู่ข้างลำธารสองมือนางทิ้งตัวลงราวกับกำลังรอให้ใครไปจับเขาหยิบหมั่นโถอันหนึ่งไปข้างตัวจิ้งเหอจะกินอีกสักอันไหม จิ้งเหอส่ายหน้าไม่แล้วข้ากินแล้วเจ้ากินเถอะข้ากินทั้งอันไม่หมดไม่เช่นนั้นเราก็กินคนละครึ่งว่าแล้วเขาก็บิดหมั่นโถแล้วยื่นให้นางกึ่งหนึ่งแบ่งหวานร่วมขมจิ้งเหอมองหมั่นโถที่เขายื่นมือแต่ก็ยังรับไว้ได้เมื่อนั้นใบหน้าดำเมี่ยมอของอ๋องเว่ยเต็มไปด้วยรอยยิ้มยิงฟันขาวสะอาดหอยู่เหวินห้ามองไปกระซิบกับหยวนชิงหลิงเขานั่นแหละที่เป็นสุนัขตามก้นบทที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ กลับบ้านแล้วอ๋องเว่ยไม่สนใจและไม่ขอให้มากด้วยประสบการณ์มากมายและการผ่านร้อนผ่านหนาวในชีวิตเขารู้ว่าขอมากไปกลับจะไม่ได้มาเขาในสมัยก่อนไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้ดังนั้นจึงพอใจแล้วเขาหัวเราะซื่อๆยกหนึ่งก่อนจะนั่งยองแล้วล้วงสมุดออกมาเริ่มท่องชื่อลูกชายลูกสาวเยอะจริงมีหลายชื่อที่เขายังจำไม่ได้ฉวยตอนที่ยังไม่ถึงเมืองหลวงท่องชื่อของพวกเขาให้แม่นมีบางคนที่ถึงวัยเหมาะจะแต่งงานพูดเรื่องแต่งงานได้แล้วอ๋องเว่ยวางแผนว่าเขากลับมาครั้งนี้จะกำหนดเรื่องแต่งงานของพวกเขาก่อนไม่ว่าปีนี้จะได้แต่งหรือไม่แต่ก็กำหนดเอาไว้ล่วงหน้าเจ้าห้ามองเขาอยู่ไกลๆไม่เอ่ยวาจาแต่ในใจกลับปวดใจเล็กน้อยรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือหยวนชิงหลิงถามก็ไม่ใช่เพียงแต่ในจำนวนเด็กมากมายนี้กลับไม่มีลูกแท้ๆของเขาสักคนเจ้าห้าเอ่ยไม่สำคัญจุดนี้ไม่สำคัญเลยหยวนชิงหลิงมองไปเอ่ยเสียงเบาที่จริงเรื่องที่จิ้งเหอทำยิ่งใหญ่มากสำหรับเด็กทุกคนที่นางช่วยกลับมาจิ้งเหอมอบชีวิตใหม่ให้พวกเขาโลกใบใหม่และการดำรงชีพแบบใหม่ข้ารู้เจ้าห้าเก็บอารมณ์สงสารนั้นไม่รู้ว่าเพราะอายุมากขึ้นหรืออย่างไรมักอ่อนไหวอยู่บ้างหยวนชิงหลิงหัวเราะขึ้นมาที่จริงคนที่เป็นฮ่องเต้จะอ่อนไหวไม่ได้มากที่สุดเอาละควรออกเดินทางแล้วไปกันเถอะด้วยเสียงคำสั่งทุกคนจึงเริ่มออกเดินทางขณะที่อยู่ข้างนอกก็มักคิดถึงเมืองหลวงแต่พอจะกลับบ้านแล้วกลับอะไรอาวรณ์แผ่นดินกว้างใหญ่อีกหยวนชิงหลิงไม่ได้นั่งอยู่ในรถม้าแต่ร่วมขบวนขี่ม้ากับเจ้าห้าทีแรกครั้งนี้คิดจะพาลูกๆกลับเมืองหลวงแต่คิดดูแล้วรออีกหน่อยเถอะข้าคิดว่าอีกสักปีสองปีพวกเขาก็ถอนตัวออกมาได้กลับไปดูบ้างเป็นบางครั้งก็พอเจ้าหยวนเจ้าคิดเห็นอย่างไร อัญประกาศคู่ ข้าก็ว่าได้ หยวนชิงหลิงมองเขา เจ้าห้าเจ้าอยากให้ลูกๆอยู่ข้างกายละสิ หอยู่เหวินเท้าถอนหายใจเบา ลูกๆเราตั้งแต่เกิดจนถึงตอนนี้ช่วงที่อยู่ข้างกายเราไม่มากจริงๆ โดยเฉพาะหลายปีนี้ข้าอยู่ให้ทุกคนอยู่พร้อมหน้ากินข้าวสักมื้อก็ยังรู้สึกลำบากนัก ตอนนี้ยังลำบากขนาดนี้เอาไว้พวกเขาเติบใหญ่แล้วมีครอบครัวมีลูกเป็นของตัวเองยังจะแบ่งเวลาให้เราได้สักเท่าใดกัน อัญประกาศคู่ วันนี้เจ้าห้าอ่อนไหวมากจริงๆ ออกมาครั้งหนึ่งทำให้เขาได้สัมผัสความเป็นจริงมากขึ้น เขาเดินลงมาจากตำแหน่งจักรพรรดิที่อยู่สูง ท่องแดนมนุษย์ปุถุชนท่องแสงสีแห่งมนุษย์ แต่หยวนชิงหลิงเห็นด้วยกับคำพูดเขามาก บางครั้งก็ไม่กล้าคิดเรื่องพวกนี้ให้มาก คิดมากก็จะปวดใจ หวังแต่พวกเขาเติบใหญ่แต่เติบใหญ่แล้วพวกเขาก็จะแอตกออกจากครอบครัวนี้สร้างครอบครัวเล็กๆของตัวเองแล้วปีใหม่เทศกาลถึงจะได้พร้อมหน้ากัน จากนั้นพวกเขาก็มีสถานะใหม่อีกหลายสถานะ เป็นสามีพ่อลูกเขยคนอื่นพี่เขยคนอื่นกระทั่งน้องเขยอะไรอย่างนั้น แต่ตอนนี้พวกเขาเป็นลูกชายของหมู่เหวินเท้าและหยวนชิงหลิง แต่ไม่อาจอยู่ข้างกาย เมื่อคิดเช่นนี้น้ำตาก็ร่วงรินอย่างงอดไม่ได้ แน่นอนจากสถานะหนึ่งไปสู่อีกหลายสถานะ นั่นเป็นทางที่มนุษย์ต้องเผชิญ ควรค่าแก่การดีใจทุกคนจะยินดีกับการเติบโตของพวกเขา ส่วนพ่อแม่ที่ปวดใจเล่า ก็จะปรบมือยินดีกับพวกเขารอจนเสียงหัวเราะครื้นเครงจบลงแล้วค่อยหลบซ่อนมองข้างกายที่ เงียบเหงาสบตาไร้วาจา จากเมืองเจียงเปยอถังเมืองหลวงใช้เวลาครึ่งเดือน ที่จริงเดินเดินหยุดหยุดคิดแล้วก็ไม่ถือว่าช้า ครั้นถึงจือออลี่ความปรารถนากลับบ้านก็พุ่งทะยานขึ้น เมื่อเห็นพวกเขาท่านชายสี่ก็แสดงออกถึงความดีใจ ท่านชายสี่ขี่ม้ามารับที่ประตูเมือง ราวกับรู้อยู่แล้วว่าพวกเขาจะกลับมา หลายปีนี้อยู่คลุกคลีกับพวกเขาจนเคยชินแล้วจริงๆระยะนี้พวกเขาไม่อยู่เขาอยากดื่มสุราก็ไม่มีเพื่อนถึงกับดื่มกับฮุยเทียนเมี่ยเป็นการแก้ขัด ท่านชายสี่ไม่ยอมให้พวกเขากลับวังทันที ลากทั้งหมดมาที่จวนตัวเองดื่มก่อนสักมื้อแล้วค่อยว่ากัน ปลอบใจตัวเองที่เหงามานานสักหน่อยบทที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ต่างแสดงออกถึงความไม่เชื่อใจ การเดินทางที่เหน็ดเหนื่อยหมู่เหวินห้าไม่อยากกลับวังเร็วขนาดนี้ พาขบวนเคลื่อนย้ายเรือแล้วไปดื่มเหล้าที่จวนท่านชายสี่ ระหว่างนั้นก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะพูดถึงเรื่องที่ทั้งหยวนเปิดร้านขายข้าว เดิมคิดว่าท่านชายสี่จะตกตะลึงกลับคิดไม่ถึงท่านชายสี่ถือแก้วเหล้าพร้อมพูดขึ้นอย่างราบเรียบว่า รู้แต่แรกแล้วตั้งแต่เขาเปิดร้านขายข้าวร้านแรกข้าก็รู้แล้วอีกอย่างยังสอนเขาว่าทำยังไงถึงสามารถบุกตลาดได้ในเวลาอันสั้น เจ้ารู้แต่แรกแล้ว ทำไมไม่บอกข้า หยูเหวินห้าตกตะลึง เรื่องเล็กน้อยไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศไปทั่ว ถ้าเขารู้จะคิดว่าตนเองทำอะไรสำเร็จใหญ่โต ท่านชายสี่พูดขึ้น หอยู่เหวินห้าอึ้งคือนี่กำลังด่าเขาหรือหาว่าเขาจะกลับมาป่าวประกาศ จึงรีบตอบกลับทันทีว่าเจ้าไม่เข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อลูกชายของตนเองประสบความสำเร็จก็อยากที่จะป่าวประกาศให้โลกรู้ ชีท่านชายสี่พูดขึ้นอย่างดูแคลนนะว่าต่อให้เขาประสบความสำเร็จจอแค่ไหนต่อไปก็ต้องรับช่วงต่อจากข้านั่นไม่เหมือนกันหากข้าบอกว่าไม่เขาก็รับช่วงต่อไม่ได้หมู่เหวินเท้าพูดขึ้นอย่างราบเรียบ หยวนชิงหลิงเหลือบมองดูผู้ชายช่างหน่อมแนมจริงๆเรื่องเท่าตากุ้งยิงแต่ปากก็จะต้องเถียงกันให้ได้ พวกผู้หญิงคุยกันจะค่อนข้างอ่อนโยนกว่ามากต่างพูดชื่นชมซึ่ง กันและกันก่อนหลังจากพูดชื่นชมกันแล้วหยวนชิงหลิงคิดขึ้นมาได้เรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องที่ท่านชายสี่ดูไม่แก่ นางหันไปมองภายใต้แสงอันนุ่มนวลนี้ผิวของท่านชายสี่ดูดีขึ้นกว่าเดิมนี่ก็เข้าฤดูร้อนแล้วตามหลักแล้วควรจะมีผิวสีแทนสิทำไมผิวกลับดูดีกว่าเดิม อีกอย่างตรงหางตาของเขาก็ไม่มีริ้วรอยอะไรเลยทั้งเนื้อทั้งตัวแลดูภูมิฐานอย่างไม่แก่ หันมามองดูเจ้าหญิงเดิมเจ้าหญิงอายุน้อยกว่าเขามากแต่ตอนนี้ทั้งสองกลับดูไม่ต่างกันหากไม่ใช่เพราะท่าทีภูมิฐานสุขุมของท่านชายสี่เกรงว่าจะแลดูหนุ่มกว่าเจ้าหญิงเสียอีก ฮองเฮาเจ้าดูอะไรหรือหลงเยว่เห็นนางจ้องมองดูทางด้านโต๊ะผู้ชายจึงถามขึ้นหยวนชิงหลิงหันกลับมาพูดว่าไม่มีอะไรฟังพวกเขาทะเลาะกันน่าขำมากไร้สาระหลงเยว่เมนอปากหันไปมองแอวบหนึ่งแล้วก็หันกลับมา แต่นางก็หันกลับไปมองอีกอย่างรวดเร็วสายตาจ้องมองใบหน้าของทุกคนแล้วค่อยๆประกายแววแห่งความสงสัย หลงเยว่ถามขึ้นว่ารู้สึกไหมว่าฮ่องเต้กับท่านชายสี่เหมือนไม่ใช่รุ่นเดียวกันกับพวกเขา ทำไมถึงแลดูอายุน้อยขนาดนี้ทำไมพี่สามถึงแลดูแก่ขนาดนั้นปกติพวกเขานั่งดื่มเหล้าคุยอยู่ด้วยกันพวกผู้หญิงมักจะไม่อยู่ด้วยจะพากันไปคุยเรื่องเฉพาะผู้หญิงกันที่อื่น แต่วันนี้นั่งอยู่ด้วยกันในห้องโถงขนาดใหญ่พวกเขาก็นั่งอยู่ด้วยกันความสูงของใบหน้าแทบจะเหมือนกันแค่มองแอร์วบเดียวก็เห็นถึงความแตกต่าง เมื่อหลงเยโว่พูดขึ้นมาเช่นนี้ทุกคนต่างหันมามองอาพูดขึ้นมาอย่างหงุดหงิดว่าสวีอีของข้าก็แลดูแก่จรด้านข้างขาวหลายเส้นแล้วแต่ว่าฮ่องเต้ดูไม่แก่จริงๆข้าสังเกตเห็นตั้งแต่อยู่ในวังแล้ว น่าแปลกมากแม้แต่เจ้าหกของข้าก็ดูแก่กว่าท่านชายสี่ทรงเยโว่พึมพำปกติเจ้าหกของนางก็ไม่ได้ทำงานหนักอะไรไม่ถูกลมไม่ตากฝนท่านชายสี่ยังไปตรวจตราลาดตระเวนตามที่ต่างๆอยู่บ้างเลย เดิมเจ้าหญิงได้ยินเช่นนี้แล้วก็ดีใจอย่างมากมองดูผู้ชายของตนเองยังไงก็หล่อแต่แล้วก็ต้องหน้าชาเมื่อทรงเยโว่พูดขึ้นมาประโยคหนึ่งว่าอีกอย่างท่านชายสี่ดูอายุน้อยกว่าเจ้าหญิงเสียอีก เจ้าหญิงรีบยกมือลูบใบหน้าของตนเองพร้อมพูดขึ้นว่าข้าดูแก่ขนาดนั้นเลยหรือ เจ้าไม่ได้ดูแก่รูปร่างหน้าตาของเจ้าเหมาะสมกับอายุของเจ้าแล้วแต่เทียบกับท่านชายสี่เจ้าแลดูแก่กว่านิดหนึ่ง หรงเยว่พูดขึ้น พวกนางคุยกันเสียงไม่เบาพวกผู้ชายต่างได้ยินอยู่แล้ว ทุกคนต่างมองดูหยูเหวินห้ากับท่านชายสี่จ้องมองใบหน้าของพวกเขาหากไม่มีการเปรียบเทียบก็ไม่มีการถูกทำร้ายจริงๆ พวกเจ้าทานยาอะไรเข้าไปหรือ สวีอีถามขึ้น จิตใจคิดว่าหนุ่มก็จะแลดูหนุ่มเอง หอยู่เหวินห้ากับท่านชายสี่พูดออกมาพร้อมกัน ทุกคนต่างแสดงสีหน้าไม่เชื่อ แม้กระทั่งท่านชายสี่กับหมู่เหวินท้าวต่างก็แสดงแววตาไม่เชื่อถือซึ่งกันและกัน